สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีสามนะครับเรามีเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำเช่นเคยครับวันนี้นะครับในช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงผมจะพาคุณผู้ชมไปเปิดโอกาสการลงทุนอย่างต่างประเทศทุกวันนี้โอกาสในการลงทุนของเราเปิดกว้างมากกว่าที่คิดนะครับเราไม่จำเป็นต้องลงทุนเฉพาะในบ้านเราแน่นอนครับเงินส่วนใหญ่เราอาจจะลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นไทยแต่ในเวลานี้เราสามารถแบ่งเงินบางส่วนเนี่ยไปลงทุนยังตลาดหุ้นต่างประเทศได้นะครับและตลาดแรกๆถ้าเราจะนึกถึงเนี่ยนะครับก็ควรจะไปลงทุนในอะไรที่ใกล้ตัวอย่างเช่นในภูมิภาคอาเซียนครับวันนี้เราจะลองไปพูดคุยกันดูครับว่าภูมิภาคอาเซียนนั้นมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับตลาดหุ้นอย่างฟิลิปปินส์ตลาดหุ้นอินโดนีเซียเนี่ยถือว่าน่าสนใจหรือเปล่าโอกาสในการลงทุนนั้นอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับคุณพีรพงศ์จิรเสวีจินดานะครับผ่านช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงไปหาคำตอบกันครับว่า B อาเซียนของเขาที่เพิ่งออกมาเนี่ยนะครับเป็นกองทุนที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนไปติดตามกันดูครับ มาติดตามช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะครับก่อนหน้านี้กองทุนบัวหลวงได้มีการเปิดโอกาสการลงทุนในภูมิภาคอาเซียนด้วยการตั้งกองทุน B อาเซียนเพื่อไปลงทุนอย่างภูมิภาคของเรานะครับภูมิภาคที่กำลังมีการเติบโตเราจะได้เติบโตไปพร้อมๆกันกับภูมิภาคด้วยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ครับกับคุณพีรพงศ์จิระเสวีจินดานะครับ Managing Director และ Chief Investment Officer นะครับของกองทุนบัวหลวงวันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอย
อ่าครับเราก็ตั้งกองทุน B อาเซียนเพราะมองเห็นโอกาสในภูมิภาคนี้ตอนนี้ภูมิภาคอาเซียนเป็นยังไงบ้างครับโอกาสในการเติบโตมากน้อยแค่ไหน
ยังเชื่อมั่นนะครับว่าการโอกาสการเติบโตของเขานะฮะเขาคงน่าจะสามารถที่จะอยู่ในระดับ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
ถึงแม้ว่าของเราเองนะฮะโตอยู่ประมาณ สอง กว่าถึง สาม
ครับ
นะฮะอ่อนแอที่สุดในในบรรดาอาเซียน แต่เองเพื่อนบ้านเราเองจะเจริญเติบโตในระดับระดับ
<laughs>
ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเราพูดถึงเฉพาะ ซี แอล เอ็น วี นี่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เลยทีเดียว อย่างเช่นกัมพูชาลาวนะฮะเวียดนามแล้วก็เมียนมาด้วยครับ
อืมครับเพราะอะไรประเทศในอาเซียนถึงยังคงเติบโตได้ดีอยู่ครับ
เนื่องจากว่าโครงสร้างประชากรของเรานะฮะของในภูมิภาคนี้ถือว่ายังเป็น หนุ่ม
ครับ
นะฮะแล้วอายุกันเยอะวัยหนุ่มสาวใช่ครับ
ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวอืมครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในวัยแรงงานกันหมดเลย
งั้น ใช่ครับก็เข้ามาที่จะมาการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างครอบครัว
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ประกอบกับทางด้านอยู่ในประเทศกำลังพัฒนา
อืม
นะฮะรัฐบาลต่างเล็งเห็นนะฮะการที่จะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะฮะท่าเรือสนามบิน
อืม ครับ
นะฮะ โครงสร้างพื้นฐานตรงนี้จะเป็นยิ่งเป็นตัวขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจนะฮะเจริญเติบโต
อืม
นะฮะเขาเท่ากับว่าในภูมิภาคนี้เราอยู่ในวงจรที่กำลังเจริญรุ่งเรือง
ครับ
นะฮะ
แล้วเงินจากต่างชาติตอนนี้กำลังไหลเข้ามาในอาเซียนด้วยไหมครับ ต่างชาติเขาสนใจภูมิภาคเรามากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ยิ่งเจอเรื่องของ Brexit ไปนะความไม่แน่นอนทางฝั่งตะวันตะวันตก
ครับ ครับ
ประเทศที่พัฒนาแล้ว แล้วก็มะเร็งว่าทางด้านนโยบายดอกเบี้ยก็ต้องคงต่ำไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเป็นเอื้อต่อการที่ทางด้าน
อืม
emerging market อย่างเรา
อืมครับ
นะฮะนำเงินต้นทุนต่ำมาลงทุน
อืม ครับ ภูมิภาคอาเซียนน่าจะยังคงเป็นภูมิภาคที่ต่างชาติสนใจลงทุนอยู่นะครับ กระแสเงิน Fund Flow อาจจะยังคงเข้ามาในภูมิภาคนี้ เพราะฉะนั้นเราที่ตั้งกองทุน B อาเซียนไปลงทุนในภูมิภาคเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
ก็สามเดือนที่ผ่านมานะฮะถือว่ายังเป็นเป็นทารกอยู่
อืมครับ
นะฮะแต่ว่าก็คือจังหวะที่วงจรที่ตลาดโดยภาคโดยโดยรวมขาขึ้นนะฮะผลตอบแทนกองทุนตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หกเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เราเปิดกองมาจนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับ จนปัจจุบันครับ
แค่กี่เดือนเองครับ
ประมาณสามเดือนครับ
แต่เป็นช่วง สาม เดือนที่หุ้นขึ้นพอดี
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยตัวเลขสวยสวยหรูหน่อย
รู้ครับก็ก็ต้องแต่เมื่อเทียบโดยเฉพาะถ้าเทียบกับ benchmark เราเองก็ได้มีอัลฟาประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่าเกณฑ์มาตรฐานชี้วัดนะครับ
อ๋อ อืม ครับ ธนาคารโลกเขาประเมิน จี ดี พี บ้านเราอาจจะเติบโตปีนี้สักประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าในภูมิภาคอาเซียน แล้วประเทศอื่นๆเขาได้ระดับประมาณสักเท่าไหร่กันครับ
ประมาณห้าครับห้ากว่า
โดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยใช่ครับ
อ๋อ ก็แปลว่าถ้าลงทุนอยู่ในเมืองไทยเองเนี่ย เศรษฐกิจอาจจะโตได้แค่สัก สองจุดห้า
ครับ
หุ้นก็อาจจะโตได้มากกว่านี้นิดหน่อย
ครับ
แต่ถ้าในอาเซียนยังโตได้เยอะกว่านี้
ใช่ครับ
อืม
ของเราเอง สองถึงสาม เนี่ยนะฮะเอ่อคือคือฝนตกไม่ทั่วฟ้าคือเราก็ต้องไปเลือกตัวอุตสาหกรรม
ครับผม อา ใช่
นะครับแต่สำหรับถ้าถ้าเป็น
อ่าประเทศอื่นๆ
ต่างประเทศใช่ประเทศอื่นๆใช่ครับแต่ฟิลิปปินส์อินโดเป็นตัวอย่างนะครับก็คือโตไปพร้อมๆกันเกือบทุก
อืม ครับ
sector
เพราะฉะนั้นจะเอาเงินไว้ในประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเสียโอกาส เพราะว่าหลายประเทศในอาเซียนเขายังโตได้มากกว่าเรา
ใช่ครับ
ที่เราไปลงทุนนี่ไปลงทุนในธุรกิจประเภทไหนยังไงบ้างครับ
คือเรายังเน้นเรื่องของธีมการลงทุนของกองทุนบัวหลวงคือเรื่องคือเราพวกเราเองในฐานะทางด้านประชากรนะฮะทุกไม่ว่าจะสัญชาติใดอยู่ประเทศไหน
ครับ อืม
ปรารถนาดีที่จะมีอยู่ดีกินดี
อืม
ดูดีสุขภาพดีเพราะฉะนั้นเราหลีกไม่พ้นเรื่องของเรื่องปัจจัยสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปไปนะฮะไปดูเรื่องของที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์
ครับ อืม อืม
นะครับหรือเรื่องที่ว่าอุปโภคบริโภคนะฮะธุรกิจอาหารธุรกิจเรื่องขนมขบเคี้ยวเป็นตัวอย่าง
ครับ อืม
หรือห้างสรรพสินค้าที่มีการขายรองเท้าขายเสื้อผ้า
ครับ
อย่างเงี้ยที่เราเองชอบไปลงนะฮะเราเน้นหาแล้วตัวนี้ที่ผ่านมาเราลงไปก็ผลตอบแทนก็ค่อนข้างโอเคยกตัวอย่างนะฮะเราไปดูห้างสรรพสินค้าที่อินโดนีเซียมาตาฮารีนะฮะ department store
อืม อืม ครับ อืม ครับ
นะฮะก็คือขายเสื้อผ้าขายอะไรอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์กีฬารวมทั้งอุปกรณ์กีฬาด้วย
เหมือน เหมือนห้างในบ้านเราอย่างเงี้ยเหรอครับ
น่าใช่ครับแล้วก็ทางทางฟิลิปปินส์เราไปโรบินสัน
อ๋อ ครับ
เอ่อ retail นะฮะก็ก็จะเป็นห้างโรบินสันชื่อเดียวกันเลยแต่ไม่มีเกี่ยวข้องกันใช่ครับ
ครับ อ๋อเหรอครับ อ๋อเป็นโรบินสันเหมือนกัน แต่คนละบริษัทกับของเมืองไทย
ใช่ครับก็คือห้างสรรพสินค้าแล้วก็เรื่องของด้านอีกธุรกิจน่าสนใจมากคือชื่อสารีโรตีนะฮะ
อืม ครับ
ซารี
สาลีโรตีขายอะไรครับ
นั่นเป็นแบรนด์ขายไอ้ขนมปังขนมปังแผ่นที่ทำแซนด์วิช แล้วคือขนมปังทำแฮมเบอร์เกอร์
อ๋อ ครับ
นะครับทางด้านอินโดนีเซียเองเขาคุ้นเคยกินกับพวกขนมปังอยู่แล้วเพราะเนื่องจากว่าเคยเป็นเมืองขึ้นของด้านทางด้านชาวตะวันตก
อืม อ๋อ
ฮอลแลนด์กับอังกฤษ
ครับ
เพราะนั้นคุ้นเคยกับการกินพวกขนมปังแล้วขนมปังเองตอนนี้ก็คือกระจายทั่วทั่วสี่เกาะเลยทุกหมู่เกาะของเขา
อืม ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ก็ธุรกิจเติบโตไปได้ดีแล้วก็มีปลาสินค้าหรือแม้กระทั่งเขาชอบกินขนมชิฟฟ่อนพวกเค้กแล้วก็มีรสใบเตยเพราะฉะนั้นครับมีความคุ้นเคยกันขนมที่มีใช้กลิ่นใบเตยหรือใบนะฮะแล้วก็ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อย่างนี้ก็คือขายดี
อะฮะ อ๋อ ครับ
นะฮะก็ขายแต่ในตั้งตามห้างร้านเอ่อเรื่องซูเปอร์มาร์ท
ครับ
นะฮะ
แปลว่าเราก็ต้องไปทำ research ว่าในแต่ละประเทศเนี่ยธุรกิจไหนน่าสนใจแต่
ใช่ครับ
concept หลักของเราก็จะใช้วิธีที่เราลงทุนในประเทศไทยด้วยคือการอิงกับปัจจัยสี่อิงกับสิ่งที่คนต้องใช้ต้องกินตลอดเวลาแบบนี้
ใช่ครับนอกเหนือจากนั้นเราไปซื้อเรื่องของบริษัทชื่อชื่อ P P O Go ตัวย่อ
ครับ
P Go ที่ฟิลิปปินส์ก็คือ Cash and Carry ก็เหมือนร้านแมคโครบ้านเรา
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องของนั่นซูเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ต format
อืมอืม
นะครับก็คือกำลังซื้อของด้านประชากรทางด้านคนคนฟิลิปปินส์นี่เติบโตเพิ่มขึ้น
ครับ
กำลังซื้อมากขึ้นปุ๊บเขาก็ไปจับจ่ายใช้สอยแทนที่จะไปด้านตลาดสด
อืม
ก็คือไปไปช้อปปิ้งตามห้างร้าน
อืมครับ
นะครับที่เป็น Modern Trade
ก็เหมือนกับเมืองไทยแล้วเราก็เอาแบบแผนที่เราเคยเห็นในเมืองไทยเนี่ยไปลงทุนต่างประเทศ
เนี่ยฮะเพราะเราเองมีเรียกว่าลายแทง
ครับ
road map ง่ายเลยเพราะเราผ่านมาก่อน
อืม อืม ครับ
เราก็สามารถจะเห็นได้ว่าการพัฒนาในประเทศที่ภูมิภาคนี้ก็จะต้องตามประเทศที่พัฒนาแล้ว
เออ เออ
เราเองก็ไปตามหลังทางด้านประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างชาวตะวันตกเพราะฉะนั้นในภูมิภาคนี้ไม่ว่าจะฟิลิปปินส์หรืออินโด
อืม ครับ
เขาก็จะต้องมา road map นี้
ครับ
เปรียบเสมือนตอนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยฮะมีดาวแอปพลิเคชันดาวน์โหลดในพวกสมาร์ทโฟนปุ๊บเหมือนกันดาวน์โหลดปื๊ดก็เข้ามาแล้วก็รูปแบบนี้เราก็สามารถที่จะถือว่าเป็นลายแทงง่ายเลยไม่ยากเพราะฉะนั้นการไปลงทุนตรงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวได้ง่าย
เออ ครับ อืมเพราะว่ามันก็เดินตามรอยเดินตามรอยกันอืมแต่อาจจะใช้เวลาเร็วกว่าเพราะเขาเดินตามเราเนี่ยหลังๆก็อาจจะโตได้เร็วมากเลยทีเดียว
ครับ ครับ อ่าใช่ครับ เนี่ยฮะครับ
คำถามก็คือบางคนมองว่าเอ๊ะแล้วภาพภูมิภาคที่โตเร็วๆมากๆแบบนี้เนี่ยมันจะมีความต่อเนื่องมันจะมีความยั่งยืนมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ง่ายถึงจุดที่เราพัฒนาถึงจุดหนึ่งเรามันจะตื้อเพราะว่าพัฒนาจุดหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ อืม
แต่นี้ไอ้ step ต่อไปมันก็คือว่ามีการ innovation มีวิวัฒนาการในต่างใหม่ๆเกิดขึ้นไหม
อืม ครับ ครับ
นะครับก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ประเทศที่จะส่งเสริมให้ธุรกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืน
อืม เออเหมือนประเทศไทยตอนเนี้ยที่เริ่มตื้อๆต้องพยายามจะหา
นะครับ ครับ
S curve อย่างที่รัฐบาลพยายามบอกแต่ประเทศอื่นๆในอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์อินโดนี่ยังอีกสักพักใหญ่ๆเลย
ครับ ครับ
ที่ยังโตได้
ยังโตได้
อืม
ของเราเองต้องมาเรื่องของนวัตกรรม
ครับ
นะฮะเรื่องเรื่องของไปภาคไปสู่ทางด้านภาคบริการมากขึ้น
ครับ
นะฮะของเขาเขาเขาเองก็คือเรื่องของการที่จะต้องก่อสร้างนะฮะลงทุนในภาคโครงสร้างพื้นฐานเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเองเป็นฐานะนักลงทุนเข้าไปจะไปเก็บเกี่ยว
อืม ครับ ครับ อืม
นะฮะ จะเป็นโอกาสของเรา
อืม
แต่วันข้างหน้าก็ต้องทำทำการบ้านมากขึ้น
อา ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือราคาหุ้นมันก็จะสะท้อนไปบ้างแล้วนะครับ
ครับ ๆ
เพราะนักลงทุนเองเอ่อไม่ใช่เฉพาะเราเองไปลง
อืม
ที่นักลงทุนต่างประเทศ นักลงทุนสถาบัน
เขาก็สนใจกันหมด
เขาสนใจหมดแล้วก็เป็น
ครับ
global firm นะฮะข้ามชาติที่เข้าไปก่อนเรา
ครับ อืม
นะครับ
ก็คือก็ต้องยอมรับว่าราคามันก็ขึ้นมาอยู่พอสมควร แต่เรายังมองว่ายังมีโอกาสที่จะโตต่อได้
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่สายเกินไป
ครับ
ดีกว่าหลังจากนี้แล้วค่อยมาตื่นตัวอาจจะไม่ทันแล้ว
ครับ
ปกติแล้วคนก็ลงทุนในบ้านเราเป็น เป็นหลักเนี่ยนะครับ บางคนก็อาจจะกำลังพิจารณาว่าจะแบ่งเงินไปลงทุนยังต่างประเทศบ้าง เรื่องนี้กองทุนบัวหลวงแนะนำยังไงบ้างครับ ถ้าใครอยากจะเริ่มลงทุนในต่างประเทศเป็นลำดับแรกๆเลยเนี่ยครับ
ครับก็เนี่ยฮะต้องศึกษานะเข้าใจก่อนเบื้องต้นแล้วฮะว่านโยบายของกองทุนจะไปลงยังไง อย่างกรณีของกอง
อืม
B อาเซียนเองก็เราก็จงไปภูมิภาค
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ถือว่าไม่ไกลตัวของเราเกินไป
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปลงทุนทางยุโรปทางด้านอเมริกา หรือต้องพึ่งพาทางด้าน
อืม
fund manager ของต่างประเทศ
ครับ
สำหรับเราเองเนี่ยเป็นภูมิภาคตรงอาเซียนเนี่ยเราทีมผู้จัดการกองทุนเราเองก็มีความคุ้นเคย เพราะฉะนั้นนักลงทุนเองสร้างความคุ้นเคย
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งแล้วก็การเดินทางก็เป็นส่วนหนึ่งช่วยทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
เออ เออครับ
นะฮะไปเที่ยวเพื่อนบ้าน
ครับ
นะฮะนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มต้นสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่จำเป็นต้องลงทันทีตู้มเดียวหมดเพราะยังไงเราเองเราเป็นคนเราต้องกินอาหารไทย
ครับ ครับ
นะฮะบ้างเราอยากจะกินอาหารทางด้าน
ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
บรรยากาศบ้าง
แต่หลักๆเราก็จะอยู่ในประเทศ
ใช่ครับ
อาจจะแบ่งบางส่วน คือตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วไหมครับ ที่ต้องแบ่งไปลงทุนต่างประเทศบ้าง
จำเป็นครับเพราะโอกาสการลงทุนของเราช่วงที่ผ่านมาของเราถือว่าหายากขึ้น
อืม
นะฮะแล้วก็ไอ้ที่จะให้เติบโตเอ่อก็ก็
ครับ
อัตราก็น้อยลง
อืมครับ
ต้องยอมรับว่าคือต้องเราก็ต้องลองรอ S curve ของเรา
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นมีการพัฒนาการที่ดี
ครับ
นะฮะว่าเออเราเองคงมีทางด้านคลัสเตอร์แล้วก็สิบอุตสาหกรรมแล้วก็มี
อืม
เอส อี ซี เรียกว่า
ครับ
เขตเศรษฐกิจพิเศษ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราเองก็อยู่ในช่วงก่อนที่จะกำลังปรับตัวของเราที่จะไปสู่
ครับ
step ขั้นต่อไปแต่ส่วนของเราเองตอนนี้เรามีโอกาสในเพื่อนบ้านที่มีโอกาสที่อยู่ในวงจรขาขึ้นนี้เราก็ควรจะใช้โอกาสนี้แหละฮะที่จะสร้างเรียกว่า
อืม อะฮะ ครับ
build port เรา
อืม
แล้วก็แสวงหาผลตอบแทนที่ดีขึ้น
ครับ
ครับ
อาจจะแบ่งสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตไปลงทุนในต่างประเทศดู แล้วก็ถ้าจะเริ่มจากที่ใกล้ๆตัวอย่างอาเซียนเนี่ยนะครับ ก็น่าสนใจ ลองโทรไปสอบถามกองทุนบัวหลวงก็ได้นะครับ ว่ากองทุน B อาเซียนน่าสนใจอย่างไรบ้าง ลงทุนในอะไรบ้างนะครับ ลองโทรไปที่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณพีรพงษ์มากนะครับ สำหรับความรู้ครับ
ครับ
สัปดาห์หน้านะครับ ยังคงมีเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกับรายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ คุณพีรพงษ์ผมเฉลิมพรและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ